หากคุณทำธุรกิจที่ช่วยโลก สินเชื่อสีเขียวพร้อมช่วยคุณ
เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่โฆษณาสถาบันการเงิน แต่ว่านี่คือ ITD ที่ I พร้อมมอบสิ่งที่ดีให้กับคุณ หากว่าคุณคือคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องของปัญหา climate change หรือการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ แต่ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยอาจจะดูไกลตัวไปสำหรับบางท่าน คิดง่ายๆเลยนะคะ หากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าประเทศไทยตอนนี้มีทั้งหมด 3 ฤดู นั่นก็คือฤดูร้อน ร้อนมาก และร้อนจนทนไม่ไหว แต่นี่ยังจิบจิบนะคะ เพราะว่าในอนาคตค่ะ ประเทศไทยของเราจะมีความร้อนเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากมีฤดูร้อนที่กินเวลายาวนาน แถมยังมีอากาศแปรปรวนอีกต่างหาก ตอนนี้เนี่ยอาจจะร้อนจนทนไม่ไหว อีกหน่อยก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองตกลงมาจนทำให้เกิดน้ำท่วมเลยก็เป็นได้ นี่แหละค่ะคือปัญหาของ climate change ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยของเรา ฉะนั้นจะดีแค่ไหนล่ะคะหากว่าธุรกิจของเราสามารถที่จะสร้างรายได้ ไปพร้อมกับการกอบกู้อนาคตของโลกใบนี้ได้อีกด้วยคำตอบอยู่ตรงนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอาเซียนซึ่งนำโดยประเทศสมาชิกสำคัญ ได้แก่ สิงคโปร์ ไทย มาเลเซีย เวียดนาม และฟิลิปปินส์ ได้มีการปล่อยสินเชื่อสีเขียวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 5 ปีติดต่อกัน โดยมีมูลค่ารวมสูงสุดอยู่ที่ 24,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 8 แสนล้านบาทเลยทีเดียวละค่ะ แล้วธุรกิจอะไรบ้างนะที่จะสามารถขอรับสินเชื่อสีเขียวนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการที่สร้างอาคารสีเขียว ประกอบธุรกิจพลังงานสะอาด ธุรกิจการคมนาคมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การพัฒนาสาธารณูปโภค การเกษตร หรือว่าการใช้เทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืน ก็ล้วนสามารถขอรับสินเชื่อสีเขียวตัวนี้ได้ค่ะ และที่พิเศษยิ่งไปกว่านั้น ประเทศไทยของเราค่ะถือว่าเป็นผู้นำด้านการปล่อยสินเชื่อเพื่อความยั่งยืน ซึ่งสินเชื่อยั่งยืนตัวนี้นะคะ แตกต่างจากสินเชื่อสีเขียวค่ะ ตรงที่จะครอบคลุมไปถึงทั้งประเด็นทางสังคม และประเด็นแรงงานด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งในปี 2021 ค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ ได้ปล่อยสินเชื่อยั่งยืนไปแล้วกว่า 5,800 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 196,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ การรับมือกับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นโจทย์สำคัญทั้งในประเทศไทยของเรา ระดับอาเซียนไปจนถึงในระดับโลก แต่แน่นอนค่ะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรหรือเป็นผู้ประกอบการ ก็ล้วนสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันแก้ไขปัญหาของโลกใบนี้ได้ และที่สำคัญแน่นอนว่าสินเชื่อสีเขียวและสินเชื่อยั่งยืนนี้ก็พร้อมสนับสนุนคุณในทุกย่างก้าวนั่นเองค่ะ ถ้านึกถึงข้อมูลดีๆ เรื่องการค้าและการธุรกิจ นึกถึง ITD เพราะว่า I พร้อมมอบสิ่งที่ดีให้กับคุณ